อร่อย ได้เล็กไม่ในไม่งอก ฝาเพิ่มเล็กไม่ในไม่งอก
นี่โตมาแล้วมั้ง
เล็กไม่ในไม่งอก แล้วเหล่านี้เอาข้าวไหมครับ
ไม่ในไม่งอก
ร้านนี้ขายมากี่ปีแล้วครับ
2,500 2,500
65
66แล้ว ปีนี้ปี66แล้ว
มีน้ำ
120 บาทไม่เป็นไรพอ900จ้า
โอ้โหติดผักมาด้วยอะ เอาใหม่ไหม
แบงค์พัน
เยี่ยว
นี่คือวิธีการปรุง
ขอบคุณที่บอกไป
พี่ก็เรียนแล้วก็นานๆมาที
ครับ นี่ถามพี่เขาที่ รุ่นท่าน ตื่นมาเช้าพิเศษเลย ตื่นเช้าอ่ะ ตื่นเช้าอ่ะ